สวัสดีค่ะ อยู่กับตังซี่ นะคะ กับเกม The Sims สี่ ค่ะทุกคนวู้ เฮ้ย ไม่ได้พูดประโยคนี้นานมากเลยนะคะ <laughs> เดี๋ยวก่อนนะ ก่อนที่จะพูดอะไรไปมากกว่านี้คือขอขำหน้าหน้าซิมเราหน่อยนะคะ ตอนนี้ ซิมหน้าแบบ <laughs> หน้าแบบ เออโอเคกลับมาโอเคแล้ว <laughs> เมื่อกี้แบบหน้าหน้าเหวี่ยงมากเลยคือยังไงคือโกรธที่หายไปนานนี้เหรอ โอเคค่ะทุกคน ตังกลับมาแล้วนะคะ ก็มาเป็นช่วงๆเนาะคือแบบโอ้ยทุกคนคงแบบ เอิ่มอีนี่ อะไรเนี่ยครับ อัพคลิปปีละครั้งหรือไงคะ อะไรอย่างงี้ <laughs> ไม่ใช่นะคะ คือก็ก่อนอื่นเรามาพูดกันก่อนว่า เอาจริงๆนะ ตังรู้สึกว่าช่วงที่ผ่านมาที่หายไปนี้คือเหมือนแบบ เขาเรียกว่าอะไรว่ามันก็ต้องมีบ้างเนาะที่คนเรามันต้องหมดไฟ หมดแรงบันดาลใจอะไรอย่างเงี้ย อย่างเช่นแบบ ตังมีงาน ตังทำงานกลับมาตังก็ เออเบื่อจัง มันเหนื่อยอะไรเงี้ย ก็แบบเอาเวลาไปเล่นเกมโทรศัพท์อะไรอย่างงี้เล่นอย่างอื่น ทำอย่างอื่น ทำนู่นทำนี่จนแบบรู้สึกว่า เอ่อ The Sims สี่ นี่คือไม่ค่อยได้เล่นเลย นะคะ ก็ต้องขอโทษจริงๆที่หายไปนานมากๆเลย จะครบปีแล้วนะ จะครบปีอีกแล้วนะ หลังจากคลิปที่แล้วที่เพิ่งอัพไปนะคะ ผ่านมาปีนึงแล้วก็หายไปปีนึงแล้วเนี่ยนี่เพิ่งกลับมาที่กลับมาก็เพราะว่าจู่ๆก็อยากเล่น The Sims เนี่ยกลับมาเล่นดูมั่งแล้วพอได้กลับมาเล่นแล้วเนี่ยรู้สึกว่าเออแม่ง มันมีความสุขนะ คือมันอยู่กับเรามาตั้งนานแล้วอะ The Sims แล้วพอ พอได้เล่นมันก็คลายเครียดหายเครียดมั่งเนาะ เอาละค่ะ ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะคะ วันนี้ตังจะมาแชร์เทคนิค การแต่งบ้านสไตล์ตังนะคะ จริงๆแล้วนะคะ แต่ก่อนตังเป็นสายแต่งบ้านมากกว่า คือถ้าให้สร้างบ้านนี่คือยังไงอะถ้าให้แบบถ้าให้หรูจริงๆก็คือทำได้แค่ลากเป็นสี่เหลี่ยมอะค่ะ สี่เหลี่ยมแล้วก็เป็นแบ่งเป็นห้องห้องน้ำห้องน้ำอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ก็คือแต่งบ้านไม่เก่งเลย แต่ว่าเป็นคนที่ชอบแต่งห้องมากนะคะ แต่งห้องแบบเขาเรียกว่าสไตล์รกๆ สไตล์ไชนี่ทินนี่อ่านอ่านไม่ออกเหมือนกัน <laughs> นั่นแหละ เขาเรียกว่าอะไรวะ เป็นสไตล์แนว แนวในชีวิตประจำวันของเราอะค่ะ อืม ก็นอกจากที่เราจะวางเตียง วางโต๊ะ วางอะไรอย่างนี้เรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ ก็จะต้องมีพวกของตกแต่ง decoration มาเพื่อทำให้ห้องดูมีสีสันสดใสมากขึ้นนะคะ ให้ดูเป็นธรรมชาติเนาะ อ่า แล้วก็จริงแต่ก่อนคือก่อนที่จะมาเป็นสายแต่งซิมนะก็จะเป็น เอ่อ เรียกว่าเป็นคนที่ชอบแต่งบ้านมากไปดูได้ในคลิปเก่าๆนะที่ตังแต่งบ้านนั่นเองนะคะ ก็จะเป็นแต่งร้านกาแฟ แต่งร้าน แต่งห้อง แต่งบ้านอะไรเงี้ย ทำเยอะมาก แล้วก็หายไปเลยนะคะ เพราะว่าของเสริมมันเยอะเกิน แล้วเลยต้องเอาพวก เอ่อ Object ออกไปนะคะ ก็เลยเหลือแต่แต่งซิมนั่นเอง แล้วก็กลับมาครั้งนี้ตังก็คิดว่าตังอยากจะส่วนตัวของตังนะตังอยากจะเล่นแบบใช้ชีวิตบ้างเนาะ เพราะว่าแต่งแต่ซิมไม่ได้เอาซิมมาเล่นเลยนะคะ สรุปคือแต่งบ้าน <laughs> สองสาม ชั่วโมงจนไม่ได้เล่น <laughs> คือไม่เข้าใจตัวเองเลย แต่ว่ามันแต่งบ้านเวลาแต่งบ้านแล้วมันมีความสุขมากจริงคือเราแบบได้แบบจัดเล็กๆจัดน้อยเอามาใส่มาแต่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือสังเกตได้เลยกับจับไอ้ทุยสังเกตได้จากความรกนั่นเองนะคะของห้องนี้ห้องนอนที่มีห้องนั่งเล่นควบไปในตัวนะคะ อ่าโอเค ก่อนที่เราจะมาเริ่มนะคะ เรามารู้จักสูตรที่จำเป็นในการแต่งบ้านกันก่อนดีกว่าเนาะ สูตรแรกเลยที่ตังใช้นะคะก็จะเป็นสูตร อะไรให้ถ่าย เป็นสูตรที่ทำให้อืมเรานั้นรวยรวยเวอร์ <laughs> ไม่ต้องเดานะ สูตร Motherlode นั่นเองนะคะ สามารถเอ่อ Control Shift C แล้วก็ Control Shift C แล้วก็พิมพ์สูตรได้เลยตรงนี้นะคะ ก็จะเป็น Motherlode เงินก็จะขึ้นมาให้ ห้าหมื่น บาทค่ะ รวยๆไปเลย แล้วก็สูตรต่อไปนะคะจะเป็นสูตรที่เอาไว้ใช้สำหรับ อืม ซื้อของที่เขาล็อกไว้อยู่อะค่ะ อย่างเช่นเป็นของที่เฉพาะทางของอาชีพนั้นๆนะคะ ซึ่งบางอย่างคือแบบโอ๊ยมันน่าโหลด เอ้ยไม่ใช่น่าโหลด น่าหยิบมาแต่งมาก แต่ว่าหยิบไม่ได้ เราไม่ได้ทำงานสายนั้นนี่นา ใช่ไหม เราก็เลยใช้สูตร บี บี dot ignore gameplay unlock entitlement นะคะ ก็จะเป็นสูตรที่ทำให้ปลดล็อกเอ่อพวกสิ่งของเฉพาะทางของอาชีพนั้นๆเนาะ แล้วก็สามารถใช้ได้ได้อีกก็อย่างเช่น อ่า อันไหนนะ อันไหนว่า อันไหนบ้างไหนลองจะลองเปิดให้ดู อ่า อันนี้ไงค่ะ เอ่อ มันจะเป็น unlock ก็ต่อเมื่อขึ้นเลเวลแปดของอาชีพนักสืบนะคะ ซึ่งตอนนี้มันปลดล็อกให้แล้ว ตังไม่ได้ทำอาชีพนี้นะ ซึ่งเป็นอะไรที่ดีมากๆเลย สุดยอด แล้วก็อีกสูตรที่จำเป็นนะคะ อีกสูตรหนึ่งก็จะเป็นสูตร อ่า ขอใช้ก่อน บี บี dot move object นะคะ O B J E C T S ตึง ถ้าเกิดกดใช้มันก็จะขึ้นคำว่า on สูตรนี้เป็นสูตรที่สายแต่งบ้านต้องรู้จักกันนั่นเอง ก็จะเป็นสูตรที่จะทำให้ อ่า เราสามารถเคลื่อนย้ายสิ่งของวางของได้อย่างอิสระนะคะ ก็สามารถวางตรงไหนก็ได้ วางไปเลย จะวางไว้ตรงไหน มันจะไม่ขึ้นสีแดงนะคะ ถ้าเกิดเราไปทับกันอะไรอย่างนี้เนาะ นี่นะคะ ยอดไปเลยใช่ไหม โอเค กลับไปที่เดิมก่อน โอเคค่ะ แล้วก็ ต่อมาก็จะเป็นปุ่มนะคะ ปุ่มที่จำเป็นที่ต้องใช้นะคะ นอกจาก W A S D นะคะ ปุ่มเคลื่อนที่แล้วนะคะ ยังมี เขาเรียกว่าปุ่มอะไรวะ ปุ่ม alternate นะคะ ที่จะทำให้ คุณวางของได้อิสระมากกว่าเดิมอีกนะคะ ก็จากแต่ก่อนนะคะ เรามีเงื่อนไขก็คือแบบ อ่า จริงๆแล้วเรามีเงื่อนไขแบบตามตามช่องสี่เหลี่ยมแค่นี้แหละ ถึงแม้จะใช้สูตร move object แล้วก็เถอะ อ่ะอย่างเช่นเมื่อกี้ตังเดี๋ยวตังตั้ง ตังต้องการตั้งให้มันชิดขอบเตียงอะค่ะ เพื่อมันจะดูแบบดูเรียวมากขึ้นเนาะใช่ไหมตังก็เลยแบบต้อง กดแล้วก็กดตามด้วยปุ่ม alternate นะคะ อยู่ข้างๆปุ่ม start หรือปุ่ม space bar นะ พอกดปุ๊บ เห็นไหมคะ มันก็จะอิสระมากกว่าเดิมนะ ดูได้เลย เราก็จะสามารถเอาไปชิด ชิดขอบเตียงได้เลยนะคะ ให้มันดูแบบ สมจริงขึ้นอะไรอย่างนี้เนาะ อืม อย่างเช่นสมมุติแบบ เนี่ยอย่างเก้าอี้นี้เช่นกันค่ะ เอาจริงๆนะคะ เห็นไหมมันมันเลยไปแล้วเนื่องจากตังใช้สูตรนั่นเองนะคะ จริงๆ อ่ะ เราจะให้ดูกันเลยนะคะ ก็ เงื่อนไขมันก็คือจะเป็นตามสี่เหลี่ยมช่องกริดเนาะ แล้วมันก็ ถ้าแบบเออตังอยากจะเอียงหน่อยอ่ะ อาจจะเอียงนิดนึงอะอย่าแต่ว่า อืม คืออยากให้มันดูชิดๆอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งไม่ได้ เราก็ต้องกดปุ่ม alternate นะคะ แล้วก็ หมุนได้ด้วยหมุนแบบอิสระได้เลยค่ะแต่แน่ เมื่อกี้ตั้งยังไงแล้ววะลืม <laughs> ไม่เป็นไร แล้วก็เรากด alternate อีกครั้งหนึ่งให้มันแบบ เหมือนเราเอาเก้าอี้มาตั้งไว้อะให้มันดูแบบ ให้มันดูมีอะไรเนาะเห็นไหมเราก็จะเห็นได้ว่ามันก็ มันเลยขอบโลกไปแล้วนะคะตอนนี้ <laughs> ก็ยังวางได้นั่นเอง เดี๋ยวเราเราเราตั้งให้มันดู position ให้มันสมจริงหน่อยเนาะโอเคค่ะ อืม แล้วก็ปุ่มที่ ปุ่มเอ้ยปุ่มถัดไปนะคะ ก็จะเป็นพวกปุ่มขยายค่ะ ปุ่มทำให้เล็กขึ้นใหญ่ขึ้นจริงๆ น้องต่ายตัวนี้นั้นตัวใหญ่มากนะ เดี๋ยวตังเอาให้ดู ไม่รู้เออดูตัวนี้เปล่าวะ เดี๋ยวดูก่อน อ่าจริงๆตัวมันเท่านี้นะคะ ตัวก็ปานกลางเนาะแต่ว่าตั้งถ้าเกิดให้มาอยู่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยตังรู้สึกว่ามันจะทับลายกันนะก็เลยต้องย่อให้มันเล็กลงนะคะ ด้วยการกดปุ่ม บอใบไม้ค่ะ บอใบไม้ทำให้เล็กลงนะคะ แล้วก็ปุ่มลอลิงข้างๆนะคะ อ่า ปุ่มตีกาค่ะเอาไอ้สองปุ่มนี้เนาะ ปุ่มลอลิงทำให้ใหญ่ขึ้นนะคะ ใหญ่เท่าบ้านเลยค่ะ ใหญ่เท่าฝาบ้านนะคะ ไอ้นี้ <laughs> ไอ้นี้ก็ก็ไม่ควรทำอย่างนี้เนาะ <laughs> ก็ทำให้มันเล็กลง ลดลงทุยเล็กลง มันเล็กลงได้เรื่อยๆนะ เล็กลงได้สุดๆ ประมาณนี้เลยโอ้สุดยอดว่ะ ว้าว โอเค แล้วก็ลบไปค่ะ โอเค เรากลับมาใช้ตัวเดิมนะ อ่า กด alternate อีกครั้งเพื่อจัด position ให้มันดีขึ้นค่ะ แบบ เอ้ย มัวแล้วเริ่มเริ่มมัวแล้ว แค่มีปุ่มและเอ้ยใช่ แค่เราถ้าเรารู้พวกปุ่มรู้พวกการสเต็ปการใช้ก็จะทำให้เราสามารถแต่งบ้านได้สวยขึ้นทำให้แบบ มีความหลากหลายในการจัดวางมากขึ้นนะคะ โอเคค่ะสำหรับ ห้องสไตล์ตังก็จะ สามารถเอาไปใช้เป็นแนวทางนะคะคือจะบอกว่าไม่มีของเสริมเลยนะสำหรับการแต่งคอนโดห้องนี้นะคะคอนโดหลังนี้เนาะคือแต่ปัญหาเนี้ยหามากเลยตังนั้นตังนั้นเลือกเลือกอพาร์ตเมนต์เป็นตังพยายามหาอพาร์ตเมนต์แบบเล็กๆใช่ไหมแล้วตังก็เลือกห้องนี้มาสรุปคือเปิดมาปุ๊บเจอเจอร่องรอยร่องรอยของศพ แก คือตังตกใจมากเออเราลบไม่ออกนะคือกดยังไงไม่รู้ใครบอกก็ช่วยบอกด้วยหรือว่า หรือว่ามันลบสีได้ตังขอลองหน่อย ลบได้ไหมลบไม่ได้ ลบไม่ได้โอ้โหหลอนมาก <laughs> เฮ้ยมันหลอนล่ะไอ้จู่ๆขนก็ลุกเลยนะคะใครมีวิธีช่วยบอกตังทีนะตังอยากรู้ว่ามันลบยังไงนั่นเอง โอเคค่ะ เดี๋ยวจะพามาทัวร์อพาร์ตเมนต์นะคะ ต้องย้ำอีกรอบว่าไม่มีของเสริมนะจะบอกให้อ่าจะบอกว่า ของเสริมต้นฉบับของ The Sims มันก็ไม่ร้ายแรงนะอันนี้ตั้งใช้เป็นอ่า อะไรวะ เขาเรียกว่าอะไรเฟอร์นิเจอร์พื้นฐานที่เกมให้มาเลยแล้วก็มีเป็นพวกของเสริมของพวกภาคเสริมอยู่ด้วยตังมีอ่า Get to Work Get Together แล้วก็ City Living นะคะสามอันนี้แล้วก็พวกแพ็คเสริมฟรีๆที่ The Sims เขาแจกมาให้อะค่ะในไหนอย่างนี้เนาะแล้วก็เนี่ยมันก็เลยออกมาเป็นห้องอย่างนี้เองคือ คุณภาพได้เท่ากับของเสริมเลยนะแต่ว่าถ้ามีของเสริมนี้จะดีกว่านี้นะคะต้องกระซิบก่อน <laughs> โอเคค่ะ อยากจะให้ดูแนวทางกันนะคะโดยการใช้สูตรอ๋อยังมี วิธีหนึ่งก็คือ ทุกคนอาจจะรู้กันแล้วนะคะก็ถ้าเกิดใครมีทริคเพิ่มเติมก็คอมเมนต์มาได้นะตังจะได้เอาไปใช้มากขอบคุณมากค่ะโอเค นี่ค่ะ เราสามารถเคลื่อนที่ อะไรอะพวกที่ติดผนังให้แบบขึ้นสูงต่ำลงได้นะคะแล้วก็สามารถกด สามารถใช้ร่วมกับ Alternate ได้เหมือนกันดูมันจะอิสระมากเลยนะคะแล้วก็ควบคู่กับ เอ่อ บี บี Move Object นะคะแบบจะทำให้เราสามารถตกแต่งได้ไร้ขอบเขตเลยทีเดียวค่ะ โอเค สำหรับห้องนอนนี่ตังจะด้วยความที่เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะคอนโดคอนโดนะคะไม่ใช่อพาร์ตเมนต์อ่าตังก็จะทำให้มันเป็นห้องนอนแล้วก็มีแบบโต๊ะทำงานไปด้วยในตัวเนาะก็คือตังชอบมุมนี้มาก ไม่ได้ตั้งใจนะคือแบบแต่งปุ๊บโอ้โหมุมในเมืองคือสวยมากบอกเลยนะคะ คือถ้าเป็ดตอนกลางคืนเดี๋ยวทำตอนกลางคืนได้ดู เอาไม่เอา afternoon สิ นี่คือตอนเย็นสวยมาก ตอนเย็นแล้ว ตอนกลางคืนคือแบบ คือมันเป็นชีวิตในเมืองเนาะสมมติ เราอยู่ในกลางกรุงใจกลางกรุงอะไรอย่างนี้ ทำงานทำการ โอ้โห เป็นคอนโดที่ตอบโจทย์เลยทีเดียวฉากสวยมากนะคะ เอ่อ โดยการ เอ้ยไม่ใช่โดยการสิ เอ่อ สำหรับโต๊ะทำงานเราสามารถ นอกจากที่จะวางคอมได้แล้วเราสามารถหาของตกแต่งมาได้ด้วย แต่ละห้องตรงนี้ก็จะมีแบบพวกของตกแต่งให้เรานะคะ อย่างเช่นเราสามารถกดเลือกดูได้พวกตามเนี่ย มันจะเป็นโปสเตอร์ เออใช่ไหมเนี่ย อ๋อนี่มันโปสเตอร์อย่างเดียวนี่หว่า อ่า หรือว่าไปที่อันนี้เลยก็ได้ ไปที่ช่อง search แล้วก็หาคำว่า deco อ่า deco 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 อันนี้ กดอันนี้เลยจ้า M I S C นะคะ ก็จะเป็นโซนของ decoration นะคะ พวกของตกแต่งก็คือ เวลาตังตกแต่งห้องนะคะ ตังแบบวางพล็อตเรียบร้อยแล้ววางเตียงวางโต๊ะปุ๊บ ตังกดตรงตรงนี้เลยค่ะ show show all ก็คือ โชว์ทุกอย่างที่ขวางหน้านั่นเองนะคะ ก็จะได้ดูว่ามีอะไรที่เราสามารถเอามา combine กับเอามาแบบแต่งในห้องเราได้บ้างอะไรอย่างเงี้ย ก็นี่ตังก็ได้มาเป็นพวกแฟ้มให้มันเหมาะเนาะ แล้วก็พวกเอ่อกล่องดินสอ เอ้ยไม่กล่องดินสอ กระปุกใส่ดินสอนะคะ แล้วก็กรอบรูปสวยๆเป็นดูดีนิดนึง แล้วก็อิสระของมันก็คือสามารถวางเป็นมุมอย่างนี้ได้นะคะ ซึ่งก็ต้องเลือกให้ดีๆ มันจะได้แบบเป็นมุม โอ้โอ้โอ้ไม่ใช่สิ <laughs> มันจะได้เป็นแบบหลายๆที่เลย หลายตำแหน่งเลยค่ะ ก็ก็ต้องเลือกของเสริมที่มันแมทช์กันนะคะ เนี่ยเห็นไหมมันจะได้แบบเยอะมาก ถ้าควบคู่กับ อ่า บี บี Move Object เนี่ย มันก็จะได้แบบเยอะมากนะคะ โอเค ไม่เป็นไร เราลองหาอะไรมาตั้งเห็นไหม มันรู้สึกว่ามันดูแคบไปอ่ะ เอ้ย แคบแคบอะไรแบบ มันดูน้อยไปก็แบบวางดอกไม้หน่อยนึง ผู้ชายให้มา โอ้ยใหญ่อ่ะ ใครเอาให้เล็กลงหน่อยนะคะ นะ เราก็เราก็ต้องแบบหามุมหาอะไรได้ว่ามัน เอ้ย มันจะวางตรงไหนสวยวะอะไรเงี้ย ถ้ามันวางข้างกรอบรูปได้ก็คงจะดีเนาะ ซึ่งตังอยากให้มันอิสระมากกว่านี้ <laughs> เดี๋ยวซิมบอก โอ้จะเยอะไปไหนจ้า อะไรอย่างนี้เลย <laughs> ก็คือ อาจจะวาง วางไว้ตรงนี้ก็ได้อะ ได้ปะวะ เออ เห็นไหมมันก็จะแบบมันจะมันมันจะเป็นช่องของมันเนาะ เออ นี่ก็เลอเก่งจัง ใครเลอไม่รู้อะไม่รู้ไม่ชี้ <laughs> โอเคค่ะ ดูรกไปปะนะ ไม่หรอก เนี่ยอาจจะวางเออวางเป็นมุมอย่างนี้ก็ได้นะคะเพื่อความสวยงาม เอ้ยเดี๋ยวลองลองเราลองมา mix and match กันดูแบบเป็นแฟ้มแล้วก็มี เนี่ย เออที่ใส่ดินสออยู่ข้างๆตรงนี้นะคะ แล้วก็อึดเฉอะอึดเฉอะอึดฉึง เออมันได้ไหมนี้ เออวางอะไรอย่างนี้เนาะให้มันดูดูดีขึ้นมาทันที อืมเราสามารถตกแต่งอะไรได้อีกมั้งคะ นี่ต้องขอดูก่อนเนาะ อืมไอ้นี้ค่ะ เป็นของที่เราใช้สูตร unlock ไปนะก็จะเป็นอะไรอะ Look at me I'm important folder ดูที่ฉันมันเป็นไฟล์เอกสารสำคัญอืม วางได้สวยมากเลยค่ะ <coughs> พอดีเลย แล้วก็กรอบรูปเข้าไปหน่อยนะคะ เอาไว้ที่เดิมก็ได้ อืม อะไรอย่างนี้เนาะ เอ้ย มันโอเคเลย สมมติแบบ เราเป็นพนักงานหอบงานมาทำที่บ้านนะ ดูดูดู เข้าใจไหม มัน มันไม่ได้ทำ เขาเรียกว่าอะไร มันทำให้โต๊ะเรามีสีสันมากขึ้น ไม่รก เอ้ย ไม่ ไม่ ไม่รกจนเกินไปใช่ไหมคะ แล้วก็ต่อมานะ ข้างๆก็จะเป็นชั้นวางหนังสือเบาๆอย่างนี้ แล้วก็เป็นเก้าอี้เอาไว้วางเฉยๆ สำหรับนางนางคิดว่าห้องนอนเป็น safe zone ของเรานะคะ ก็ เวลาแต่งห้องก็คิดว่าเราอยากได้ห้องยังไงวะ หัน เราก็หันไปดูห้องตัวเอง อืม ห้องเราเป็นอย่างนี้ เราวางอย่างนี้ เราวางของรกแบบนี้ <laughs> แล้วก็เอามาจัดวางกับไอ้นี้ได้นะคะ จริงๆ ต่อไปค่ะ จริงๆมันไม่มีอะไรมาก แล้วก็มุมนี้ก็คือจะเป็นมุมตู้เสื้อผ้าเล็กๆ โอ๊ย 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 ดีๆ ลูก ดีๆ ลูก อ่า มุมตู้เสื้อผ้าเล็กๆ เดี๋ยว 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 เอาเป็นหมวดคนแป๊บนึงนะคะ น่า เป็นมุมตู้เสื้อผ้าค่ะ แล้วก็มีที่แขวนนิดนึง จะบอกว่าทั้งหมด เฮ้ย ของเสริม The Sims เอ๊ะ ของเสริมอะไร เอ่อ พวกของใช้ใน The Sims มันก็ไม่ได้ร้ายแรงนะคะ เราสามารถเอามาประยุกต์ใช้กับมันได้นะ จริง แล้วก็มีถังขยะค่ะ โอ๊ย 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 ขอโทษที่ <laughs> แหลกนิดนึง มีถังขยะให้ดูเรียวนะคะ นี่เราเข้าห้องมาแล้วก็มีกระจกนิดนึง กระจกนะคะ แล้วก็มีพวกเอาไว้ห้อยอะไรอย่างงี้เนาะ แล้วก็ <laughs> เราติดติดฝาผนังมั่วมาก อันนี้ก็จะเป็นแบบแนวแบบเพื่อนรักเพื่อนเลิฟอะไรอย่างงี้ แล้วก็พวกปฏิทิน ตกแต่งห้องมีสายไฟอะไรอย่างงี้เนาะ อืม สุดยอดมากเลยนะคะ อืม โอเค ต้องบอกเลยว่าห้องนอนเป็นห้องนอนห้องทำงานเป็นห้องที่ตังชอบแต่งมากที่สุดเลยนะคะ อะไรอย่างนี้ โอ้โอ้ค้างจ้า แป๊บนึงนะคะ โอเค เราไปต่อกันที่ห้องห้องครัวว่ะ ห้องห้องนั่งเล่นกันดีกว่า สำหรับห้องนั่งเล่นนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวลองเปิดให้มันดูง่ายหน่อย ห้องนั่งเล่นคือมันไม่มีอะไรมากเพราะว่าด้วยความที่ของเสริมเนาะมันเดินด้วยความจำกัดตังก็แต่งก็ไม่ยังฝึกหัดอยู่นะคะ ก็เราเราเลยเอาอันนี้มาเป็นชั้นวางนะคะ ชั้นวางหนังสือมาตั้งให้มันดูเป็นห้องกั้นอะไรอย่างนี้หน่อย เหมือนตังเคยเจอที่ไหนว่า แล้วก็เลยเอามาลอง mix and match ดู ก็จะเป็นพวกหนังสือวางหน่อย พวกกล่องของขวัญอะไรอย่างนี้ สมมติได้ของมาอะไรอย่างนี้เนาะ <laughs> อ่า แล้วก็พวกชั้นวางก็ยังมี เอาไว้นี้มาเนียนๆนะคะ เอาแบบ <laughs> ที่ใส่ดินสอมาตั้งให้มันเนียนๆหน่อย <laughs> คือเอามาแถได้ทุกห้องเลยค่ะ แล้วก็โซฟาให้มันหลากหลายด้วยอะไรอย่างนี้ ก็เป็นคนที่ไม่ค่อยชอบซื้อเป็นเซตเนาะ ชอบซื้อมาแบบประปรายแบบเก้าอี้หมีนี่คือแบบอุ๊ยมันน่ารักสั่งจากพวกช้อปปง Shopee อะไรอย่างงี้ป่ะ เอามาตั้งดู <laughs> เออ แล้วก็ตู้ชั้นวางนะคะ เราสามารถ ไม่พอตั้งปุ๊บ คุณลองเอา ลองเอาแบบพวกของตกแต่งเอามาตั้งดูว่ามันตั้งได้กี่ชั้นกี่รูปแบบอะไรเงี้ย นี่สังเกตได้ว่า เอ่อ มันวางได้ทั้งหมด สามชิ้นนะคะ นอกจากสามชิ้นแล้วก็ยังแบบพวกของเล็กๆได้อีกเรื่อยๆเลยค่ะ ลองดูนะคะ มันจะเป็นอย่างนี้เนาะ ก็คือเต็มที่เลย อันนี้ไม่ว่ากันจัดให้เต็มที่ อันนี้ก็เอามาตั้งสามอย่างสี่อย่างด้วยกันนะคะ ก็เป็น เอ่อ แจกันดอกไม้ แล้วก็ตู้ปลา แล้วก็ไม่แต่งอะไรมากนะคะ ก็จะเป็นพวก เอ่อ เสื้ออะไรวะ โอ้ย พวกกรอบรูป ให้มันดูมีอะไรบ้าง ไม่ดูเงียบเหงานะคะ <laughs> คือก็ยังตกใจกับ <laughs> ตกใจกับร่องรอยนี้อยู่ คือขอโทษนะคะ เกิดอะไรขึ้นหรอ <laughs> ก็ทางเข้าคอนโดก็จะไม่มีอะไรมาก สิ่งที่ต้องมีเลยก็คือชั้นวางรองเท้า ตั้งให้มันดูดี ลูกบาสนี้เอามาตั้งให้มันดูมีอะไรนิดหน่อย ซึ่งไม่รู้ทำไมเหมือนกัน <laughs> แล้วก็มีที่ห้อยหมวกแจ็คเก็ตสวยๆนะจ๊ะ สำหรับห้องน้ำนะคะ อ๋อ แล้วก็แบบตั้งเอาตะกร้ามาตั้งให้มันดูมีอะไรหน่อยนึงนะ นะคะ แล้วก็เข้าไปในห้องน้ำกันค่ะ ห้องน้ำคือด้วยความที่มันเล็กแล้วมันก็จำกัดนะคะ แล้วก็เอามาตกแต่งอะไรได้ไม่มาก ก็จะเป็นพวกที่วางผ้าขนหนู วางผ้าขนหนูรัวๆ แล้วก็ เอ่อ นี่ อะ อะไรวะ เอ้ย ไม่ใช่ดิ นี่จริงๆแล้วมันไม่มีนะคะ ตังคือเอามาจากของตกแต่งเช่นเคยค่ะ แล้วก็สามารถเอามาใส่ได้ เดี๋ยวตังใส่ให้ดู จริงๆนางใส่แค่นี้ใช่ไหมคะ แล้วก็เอาพวกชั้นเนี่ยมาตั้งให้มันดูแบบ เออ ติดตั้งอะไรอย่างเงี้ยแบบอาบน้ำไป ถูสบู่สระผมอะไรอย่างเงี้ยมันดูเรียวๆ แล้วก็มีเสื้อผ้าที่ถอดกองไว้ <laughs> เป็นคนที่ซกมกมากเลยนะคะ แล้วก็ เอ่อ ชักโครกไม่มีอะไร แล้วก็แบบพวกของเบ็ดเตล็ดของใช้ไม่เปื่อยมาตั้งไว้ข้างๆอะไรอย่างนี้เนาะ อืม ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นโซนทางเดิน ตั้งตกแต่งไม่มีอะไรมากค่ะ ให้มันเป็นห้องที่ที่กินข้าวเล็กๆนะ แล้วก็โอ้โหดูวิวนะคะ สวยมากจ้า สวยเวอร์ สวยตรงไหนว่าตึกบัง <laughs> เออ นะคะ แล้วก็พวกผ้าม่านแล้วก็มาประยุกต์กันได้ อย่างเช่นอย่างนี้นะคะ โดยจริงๆมันเป็นแค่อันเดียวนะคะ นางก็เอามาใส่ อ้าว แล้วก็กดปุ่ม อ่า alternate ได้ค่ะ alternate มันก็จะอย่างเงี้ย มันก็จะอิสระขึ้นนะคะ อ่า แล้วก็จริงๆอันนี้มันก็จะเป็นอีกแบบนึง แล้วก็เอามาใส่นะคะ อืม เอามาชนกันก็ได้ค่ะ โอ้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 ใจเย็นใจเย็น จริงๆแบบ <laughs> เมื่อกี้มันทำยังไงแล้ววะ <laughs> โอเค พอได้อยู่ค่ะ ก็แบบให้มันดูเนียนๆกริบๆไปนะคะ แล้วก็ต่อมาที่ห้องครัวค่ะ อันนี้เป็นห้องที่มันเต็มไปด้วยพวกไฟ safety คง safety cut ท่อน้ำอะไรอย่างนี้ เออ อันนี้ทางคอนโดเขาทำให้เรียบร้อยแล้วนะคะ คือสะดวกมาก แล้วก็ห้องครัวจะไม่มีอะไรมาก ก็จะแต่งเป็น แนวนี้ เป็นเคาน์เตอร์ เราตั้ง pattern ไว้ก่อนว่าจะตั้งยังไง พวกชั้นวาง แล้วก็หาพวกนี้มาตกแต่ง แล้วก็พวก เอ่อ เนี่ย พวกมีด ช้อน ช้อนกระทะตะหลิว เอา เอามาตั้งไว้ให้มันดูมีอะไร อุ๊ย ตกใจ โอ้ย ตกใจ นึกว่าใครลอยมา เอ้ย จริงๆอยากแต่งมากกว่านี้ แต่ว่าตังดันไปโฟกัสที่ห้องนอนมากกว่านะคะ อย่างเช่นพวกนี้เราก็สามารถเอามาตั้งได้เหมือนกันนะคะ แต่เราก็ต้องหามุมหาอะไรให้ดีเนาะ ก่อนที่จะเอามาตั้งอย่างนี้นะคะ โอเค อ๋อ เป็นไงคะ ก็ไม่มีอะไรมากนะ แต่ว่า คือมันเป็นสิ่งที่ตังทำแล้วมีความสุขมาก มีความสุขจริงๆ <laughs> แต่งห้องแบบเพลินเพลินอะ แต่งได้ทั้งวันทั้งคืนเลย เอ้ย ลืมโชว์ นี่คือโคมไฟก้อนเมฆ น่ารักมาก เราพยายามเอาพวกของตกแต่งมา มายุกใช้ให้มันดูมีประโยชน์ แล้วก็ทำให้ห้องเราเนี่ยดูมีสีสันมากขึ้นนะคะ โอเค อ่ะ น้อง น้อง Jinle น้อง Jinle ตาหลุนมาก <laughs> เออ โอเคค่ะ มามาเล่นกันดีกว่า เล่นกันสักนิดนึง คือบอกเลยตอนนั้นเล่นได้แค่แป๊บเดียวจริงๆค่ะ แล้วก็หลังจากนั้นก็ เออ ไปสร้างห้องต่อดีกว่า ไปแต่งห้องก่อนดีกว่า อะไรอย่างงี้ แล้วก็ก่อนแล้วก็ เทคนิคสำคัญนะคะ เวลาแบบเราแต่งปุ๊บแต่งห้องเราวางของปุ๊บเราก็ต้องให้ทดลองซิมมานั่งดูด้วยว่าซิมมันนั่งได้ไหมเราชิดเกินไปหรือเปล่าเราตั้งของเกินไปหรือเปล่าอะไรอย่างนี้เนาะก็เอ้ยลองดูนะคะ สำหรับใครนะที่มีเทคนิคอะไรเนี่ยมีเทคนิคอะไรอีกก็อย่าลืมมาบอกตังด้วยนะคะแล้วก็เอ้ยขอบคุณสำหรับการติดตามที่ยังอยู่กันอยู่นะคะก็คือยอด Subscribe สามหมื่นแปดพัน คนแล้วนะคะก็ขนาดตังหายไปก็ยังมีทุกคนมาคอยคอมเมนต์คอยกดไลค์คอย กด Subscribe อยู่ตังขอขอบคุณมากๆเลยแล้วก็เดี๋ยวคลิปหน้าตังอยากจะลองแต่งห้องแบบมีของเสริมอะไรอย่างงี้มันคงต้องมันแน่ๆเออแล้วก็ใครที่มีบ้านใครเป็นคนสายสร้างบ้านสร้างบ้านเก่ง ส่งบ้าน <laughs> ส่งบ้านเหรอแชร์บ้านลงแกลเลอรี่ให้ตังได้ไหมตังอยากตังอยากเอาไปแต่งห้องดู ขอกันอย่างนี้เลยเหรอ <laughs> ก็คือใครที่มีบ้านใครเป็นคนที่ชอบสร้างบ้านอะไรอย่างนี้นะคะแล้วเราแบบเป็นคนที่แชร์ลงแกลเลอรี่ก็แนะนำให้ตังได้นะคะตังงั้นจะได้ไปโหลดแล้วก็เอามาแต่งดูนะคะเพราะว่า skill การสร้างบ้านตังไม่เก่งเลยตังก็จะไปฝึกฝนมาได้ด้วยนะคะแล้วก็คลิปสร้างซิมตังว่าตังจะ หาโอกาสมาทำนะคะแล้วก็ช่วงนี้ก็จะเน้นไปทางตกแต่งบ้านหน่อยนึงรู้สึกตื่นเต้นมากเวลาได้แต่งนะคะโอเค สำหรับวันนี้ตังขอตัวลาก่อนเลยดีกว่าแล้วถ้าเกิดชอบนี่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe channel ตังด้วยนะคะแล้วก็คลิปหน้าจะเป็นอะไรต่อไปก็อย่าลืมติดตามมันด้วยนะแล้วก็ อย่าลืมติดตามเพจ ซี ซี Mod Shop นะคะสำหรับใครที่กำลังมองหาของเสริมเด็ดๆดวงๆนะคะโอเคเดี๋ยวตั้งต้องขอตัวไปโหลดของเสริมใหม่กันเลยดีกว่า สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ